ดาวพฤหัสย้ายไปราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะส่งผลต่อชาวราศีธนูอย่างไร ชาวราศีธนูในภาวะปัจจุบัน การเงินได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยู ดาวอังคาร ดาวราหู ดาวเกต ส่งผลให้ชาวราศีธนู การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี สบายใจเรื่องการเงิน เรื่องงานได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยู ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ การงานที่รับผิดชอบดี ทั้งผู้ใหญ่ทั้งหัวหน้า และสภาวะการทำงานค่อนข้างดี เรื่องความรักได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ ดาวพุธ ดาวเกต ส่งผลให้คนมีคู่ ความรักมีปัญหา เหมือนพูดกันคนละภาษาไม่เข้าใจ ต้องมีสติอดทนคุยกันให้ดีให้เข้าใจ โชคลาภได้รับอิทธิพลจากดาวเกต ดาวราหู ดาวเสาร์ สิ่งที่หวังจะได้มาง่ายๆไม่มี ใครที่คิดเสี่ยงไม่แนะนำ เมื่อดาวพฤหัสย้ายจากราศีมีนไปราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีธนูจะได้รับผลอย่างไร เรื่องการเงินได้รับอิทธิพลจากดาวพุธพฤหัส ราหู มฤตยู ศุกร์ และเกต การเงินดีขึ้น มีโอกาสหารายได้เพิ่มมากขึ้น มีผู้ใหญ่ให้โอกาส เรื่องการเงินสบายใจได้ เรื่องการงาน งานได้รับอิทธิพลจากดาวเกต มฤตยู ดาวศุกร์ การงานแม้จะยังดูวุ่นวายในภาพรวม แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ความรักได้รับอิทธิพลจากดาวอังคาร ดาวเสาร์ ความรักยังคงต้องเข้าใจกันให้มาก ยังต้องอดทนกันไป ดูแลกันให้ดี เรื่องโชคลาภได้รับอิทธิพลจากดาวอังคาร ดาวเสาร์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวราหู โชคลาภอาจได้มาจากผู้ใหญ่ การเสี่ยงไม่แนะนำ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ